ล้อแม็กมาลงนะครับล้อแม็กบรรทุก Lenso มาลงนะครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้จะส่งสุราษฎร์นะครับ อันนี้คู่นี้จะส่งสุราษฎร์นะครับ แล้วก็อันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวข้างในเลยข้างในเลย ค่อยๆไปทีละคู่ หารูมันนะเนี่ยเข้าช่องเนี้ย อันนี้ครับอันนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางนะครับอันนี้กระทะมาส่งอีก140 ลูกนะครับอันนี้มาส่ง140 ลูกนะครับกำลังทำการขนย้ายถ่ายครับคนไหนที่ จะเอาก็เตรียมตัวไว้นะครับเดี๋ยวกำลังทำการจัดส่งให้นะครับนี่ครับนี่ครับ อันนี้ครับ นี่ก็ใส่ยางนะครับ ครับสนใจทักเข้ามานะครับที่ล้อตะเก่งนะครับธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับที่081นะครับ919 1976นะครับ นี่ครับไกลๆหน่อยอร่อยดีเอา นี่ครับผม อันนี้ยาง SD นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้ช่างก่อนนะครับงงๆครับ ล้อแม็กมาลงเพิ่มนะครับล้อแม็กมาลงเพิ่มนิดหน่อยนะครับพอดีจะเปิดไฟกัน อันนี้ อ๋อ โน่นจะแอนหนึ่งใช่ป่ะ จะแอนหนึ่ง15นั่นไง สอนได้เลย นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นั่นแหละนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ นั่นแหละรุ่นมันเลยรุ่นมันเลย ใช่ไหมเป๊ะ โอเคครับลงเรียบร้อยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับล้อตะเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับที่081นะครับ919 1976นะครับสวัสดีครับ